พยากรณ์ว่าปริมาณฝนจะทิ้งช่วงในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ ดังนั้นปริมาณฝนสะสมจะอยู่ในช่วงหลังจะไม่สูงกว่าคาดว่ามีค่าน้อยกว่าปีก่อนเล็กน้อย ซึ่งในปีก่อนนะคะจะมีปริมาณฝนสะสมตลอดปีที่ 8% ค่ะ หากพิจารณาปริมาณฝนสะสมในแต่ละเดือน 15 ค่ะ มีการกระจายและมีปริมาณฝนสะสมไม่มากนัก และมีการกระจายและปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นในภาคอีสานและภาคใต้ เพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมและเมษายนนะคะประกาศการเข้าสู่ฤดูฝนปี 2565 ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นมา และคาดว่าฤดูฝนปีนี้นะคะ จะสิ้นสุดประมาณปริมาณฝนรวมช่วงฤดูฝนในปี 2565 จะสูงกว่าค่าปกติร้อยละ 3 แต่ฝนรวมยังคงมีปริมาณน้อยกว่าปี 2564 ซึ่งมีปริมาณฝนสูงกว่าค่าปกติเดือนกรกฎาคมของปีนี้อาจเกิดฝนทิ้งช่วงในบางพื้นที่นะคะทำให้ต้องระวังพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทาน รวมทั้งพื้นที่ที่มักมีปัญหาภัยแล้งซ้ำซากอาจจะกรมคาดว่าจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยจำนวน 2 ลูกในช่วงเดือนสิงหาคมหรือกันยายนในบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ ส่วนในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนผลกระทบซึ่งเป็นผลมาจากพายุฤดูร้อนและฝนตกหนักทั้งนี้เพราะช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมเป็นช่วงที่เปลี่ยนฤดูที่มีอากาศนี้จะเห็นได้ว่าเป็นตัวอย่างของความเสียหายจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆของประเทศนะคะทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนในการสื่อสารข้อมูลการพยากรณ์เพื่อให้ประชาชนและขออนุญาตสรุปนะคะการคาดการณ์ฝนล่วงหน้า 6 เดือนซึ่งก็คือในช่วงเดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายน 2565 ในภูมิภาคต่างๆของประเทศซึ่งเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่อำนาจเจริญอุบลราชธานีและศรีสะเกษส่วนเดือนสิงหาคมมีโอกาสเกิดฝนน้อยกว่าปกติได้
นุ่มน้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหน
ตรงนู้นเริ่มโผล่อยู่ท้ายๆหน่อยนึง ตรงนู้นลงง่ายใช้แบ็คโฮลง ครับวันนี้เข้าได้เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาเทรลเลอร์บรรทุกบานแล้วก็รถเครนไปรอแล้วก็จะยกใส่ช่อง3ซึ่ง ต้อง เดี๋ยวเราเที่ยงทานข้าวแล้วเดี๋ยวค่อย4 โมงเดี๋ยวอาจจะ